สวัสดีครับก็เรามาที่ EP 3 แล้วนะครับเราจะอัปเดตกันนะฮะ EP นี้ก็จะ พูดว่าเรามาอัปเดต การเขาเรียกอะไรอะทำ Lazada Affiliate กันนะครับว่า ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำอะไรบ้างแล้วมียอดเข้ามาเท่าไหร่ นะครับตรงนี้เพื่อที่จะได้จุดประสงค์เนี่ยเพื่อที่ได้ให้เป็นกำลังใจกับ มือใหม่นะครับเพราะผมเองก็มือใหม่นะครับก็อยากจะให้กำลังใจกันเพราะว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า ทำ Lazada เนี่ย ขึ้นอยู่กับความขยันด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าผมทำวันละ2 ชั่วโมงตาม EP 2 ที่ผมบอกไปนะจะเป็นช่วงระยะเวลาซึ่งถ้าใครขยันก็อาจจะก็คิดว่าได้มากกว่านี้แหละหรือมีช่องทางหรืออะไรเงี้ยก็ได้มากกว่านี้แหละแต่ว่าผมก็จะมาแนะนำในส่วนของผมนะครับประสบการณ์ของผมนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับให้กำลังใจกันก็เนี่ยฮะ lazada affiliate นะครับก็จะ เข้ามาเลยนะฮะ ในส่วนตรงนี้ ผมทำประมาณ ถ้าวัดกันจริงๆก็วันนี้วันที่18เนาะ ก็วัดกันจริงๆก็เกือบ20วันนะครับก็ ยอดได้เท่านี้ นะครับก็โอเคถามว่าพอใจไหมก็พอใจแหละเพราะว่า เราเพิ่งเริ่มทำเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนแรกเราก็งูงูปลาปลากะไม่ค่อยถูกหรอกว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างซึ่งหวังว่า อนาคตเราจะจับทางหรือว่าทำให้มันได้ง่ายกว่านี้ทำได้ถูกต้องกว่านี้เพื่อประหยัดเวลาหรืออะไรเงี้ยฮะว่าไปนะครับแต่ตรงนี้คลิกถ้าคุณตาม EP 2 มาเนี่ยจะรู้ว่าตอนนั้นคลิกน่าจะประมาณ 300-400 มั้งหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ตอนนี้คลิกมาเด้งมาเท่าตัวเลยนะฮะ 1,000 นิดๆนะครับกับยอดที่เด้งมาเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสรุปตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า อันนี้เป็น สิ่งสรุปเป็นเขาเรียกอะไรจากประสบการณ์ผมนะที่ทำมา10 กว่าวันเนี่ย สินค้า ถ้าเราจะหาสินค้าจริงๆตรงนี้เน้นเลยนะครับว่าควรที่จะหา ค่าคอมมิชชั่นสูงๆ พูดง่ายคือค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าที่ราคาสูงก็คือมาจากร้านค้าที่เขาเปย์ให้เราเยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะแต่ยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับซึ่ง เพราะว่าถ้าค่าคอมเนี่ยมันน้อยเนี่ยเราก็จะเหนื่อยเนาะก็เช่นสมมติตอนนี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะประมาณ 12% 8% 12% นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยให้ไปดูของจริงกันดีกว่านะโอเคต่อนะก็ประมาณ10 กว่าวันเนี่ยแหละก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะได้มาจากโบนัส deep link นะ ก็ช่วงที่ผ่านมารู้สึกจะเป็น15นะครับ mid sale ก่อนหน้านั้นก็88ป่ะ88นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าวันที่15เนี่ยผมไม่ค่อยได้ยอดอะได้ยอดแบบ น้อยมากเลยอะคนสั่งก็คือจะมาหลังวันที่15ทั้งนั้นเลยนะครับก็แปลกดีนะครับแต่ก็อยู่แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะก็โอเค เรามาดูกันดีกว่า นะครับ ผมจะให้คุณดูอะไรนะ โอเค ก็จะไปดูกันว่าตัวอย่างของค่าคอมที่ มันเขาเรียกอะไรอะ ตัวอย่างของค่าคอมที่น้อยนะครับผมยกตัวอย่างวันนี้ดีกว่า14นะครับวันที่14ของผมนะครับ14 14นะ14ผมเนี่ยดูดิมีหลายออเดอร์ใช่ไหม ซึ่งถามว่าโอเคไหม ก็โอเคระดับหนึ่งอ่ะเราไปดูกันมาดูผมจะเปิดให้คุณดูเลยผมจะไม่กักนะครับ โอเคก่อนที่จะไปดูผมรู้แล้วคุณผมจะโชว์อะไรคุณผมก็ว่ารู้สึกแปลกๆเพราะว่าผมจะต้องโชว์นี้คุณดูก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้มองภาพเดียวกันไงโอเคนี่คือ Account ของผมนะครับ จากการที่ทำมาผมจะไม่กักนะผมจะบอกเลยว่าทำไปทั้งหมดกี่คลิก330คลิก AIS Fiber ก็มีคนคลิกเยอะถ้าไม่ AIS Fiber แบบไหนก็คือตอนนี้มันมีสินค้าที่เป็นพวกแบบ เป็นการใช้ เราเตอร์ที่ไม่ต้องใช้ สายแลนไม่ต้องเสียบสายแลนพูดง่ายคือแค่ตั้งตัวเราเตอร์ใส่ซิมแค่นั้นจบตอนนี้กำลังฮิตกันเลยผมก็เลยเอามาแนะนำขายนะครับใช้คำนี้ก็มี11คลิก Lenovo เนี่ยจะเยอะหน่อยประมาณ64คลิกนะฮะพวกสายคอมพิวเตอร์เขาชอบกันนะครับแต่เทียบกับอันนี้นะ Lenovo Shop อันนี้ก็คือ12คลิกก็เยอะเหมือนกันแต่64เนี่ยทำไมถึงเยอะกว่าเพราะว่าผ่อน10เดือนไงผ่อน10เดือนมันก็เลยเป็นสิ่งที่ดึงดูดลูกค้ามากกว่านะครับ เห็นไหมผมจะไม่กักก็เลยเรามาดูกันนะฮะเครื่องปั๊มนมยางก็ไม่ค่อยเยอะ Adidas ก็มี นะครับเนี่ยเห็นว่าช่วงวันที่15คนจะไม่ค่อยคลิกกันนะครับก็จะไปซื้อวันหลังเท่านั้นเลยนะฮะ อันนี้ที่ผมให้คุณดูถ้าฟ้าทลายโจรช่วงนี้ที่เขา ซื้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะต้องบอกก่อนว่ามันมีผลยี่ห้อมันมีผลเหมือนกันนะเนี่ยคุณดูเดี๋ยว7คลิกกับ24คลิกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ไปดูของอันนั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยมิสเซลก็นิดเดียวแค่3คลิกเองนะฮะเพราะฉะนั้นโอเคผมจะบอกคุณเลยนะ อันนี้คือหลังบ้านของผมนะ คุณก็ไปปรับเองนะ ว่าจะยังไงนะ Lenovo อะไรเงี้ยปรับไปปรับเองนะ ก็อ่ะมาดูวันที่ 14 ของผม ซึ่งขายได้ตะกี้ฟ้าทลายโจรเนี่ยคุณมาขายได้ 4 ออเดอร์นะ4ออเดอร์ ในขณะที่อันนี้เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าป่ะอมรออนไลน์เนี่ยอมรเนาะก็โอเค แต่ข้อดีของ root link ผมพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าควรจะหาค่าคอม2กับ2คือ root link สำคัญมากๆทำไมถึงสำคัญคุณมาดูกันนะครับ root link ตรงเนี้ยคุณเห็น total commission ไหม total commission นี่คือ base ธรรมดานะ base ธรรมดาอยู่ที่ 3%นะ ก็เท่ากับว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นที่เราได้เนี่ยไม่เยอะไม่สูงนะครับ ก็จะได้แค่ประมาณ 4 บาท3บาท50นะครับ3บาท50นะครับ ในขณะที่มาดู root link ไม่สำคัญ อันนี้คือ commission rate ธรรมดานะฮะอยู่ที่ 3%เนาะแต่ว่าเขามีโบนัสให้ 5%แน่เพราะฉะนั้นรวมกันอยู่ที่ประมาณ 8%เท่ากับว่าถ้าคุณขายสินค้า ชิ้นเนี้ยสินค้าของร้านเนี้ยหรือชิ้นเนี้ยคุณต้องไปดูเองนะ คุณจะได้เท่ากับ 8%เลยนะ ซึ่ง 8%ครับเธอถามว่าเยอะไหมผมว่ามองว่าเยอะเยอะระดับหนึ่งนะครับ เยอะระดับหนึ่งแต่สินค้าที่คุณขายได้ต้องราคาสูงนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ค่าคอมแค่เนี้ยนะเพราะนั้นรวมเนี่ยเพราะฉะนั้นทั้งวันเนี่ยผมจะได้ค่าคอมเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะประมาณ 20-30 บาทผมไม่รู้นะผมยังไม่คำนวณนะร้านนี้เยอะหน่อย ร้านนี้น่าจะประมาณโอเคพอๆกัน 7 หรือ 8%นะครับ อันนี้ก็ 7%นะ โอเค เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปหาสิ่งที่ผมจะแนะนำคุณเนี่ยเพื่อไม่ให้คุณเสียเวลาเขาเรียกอะไรเสียเวลาแบบมีประสิทธิภาพก็คือหนึ่งเลยสินค้าควรที่จะต้องมีค่าคอมมิชชั่นสูงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ คุณควรจะต้องขายสินค้าที่มีราคาสูง แต่ก็มีสิ่งสำคัญเหมือนกันถ้าสินค้าที่มีราคาสูง คนจะซื้อกันหรือเปล่า นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนก็น่าจะ save cost กันละเพราะนั้นก็คือเน้นหาคอมมิชชั่นสูงๆ แต่ราคาอาจจะกลางๆก็ได้นะ กับ2เนี่ยที่ผมเน้นย้ำเลยว่า root link สำคัญมาก ถ้าใครยังทำ root link ไม่เป็นหรือว่าไม่เก่งเนี่ยผมแนะนำให้ไปดู EP ที่2หรือ EP หลังๆของผมนะ จะมีการแนะนำการทำ root link ซึ่งอย่าลืมตัดหลัง HTML นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเช็คเลข member ด้วยว่าตรงของคุณหรือเปล่า เพื่อที่คุณจะได้ทำ root link ออกมาเนี่ยเป็นลิงก์ของคุณเองนะครับสำหรับ EP หน้าผมมองว่าผมน่าจะมาเขาเรียกอะไรอะสอนวิธีการทำอ๋อ โทษลืมอีกแล้วข้าม อีกเทคนิคนึงที่ผมใช้นะครับในการหาคนเข้ามาคือ Facebook นั่นแหละอย่างที่คนรู้กันแต่เป็น Facebook ตัวหนึ่งที่ผมFacebook Page เนาะ Facebook Page นะ หรือบางทีถ้าใครคิดว่า อันนี้สำคัญเหมือนกันนะถ้าใครคิดว่า Facebook ของคุณเป็น Facebook ที่ เอา Facebook หลักอะ Facebook หลักคือ Facebook ที่เป็น Facebook Profile อะ Profile เนาะ มาแนะนำสินค้า อันนี้ผมเห็นด้วยเลยตัวนี้สำคัญเลย Facebook หลักนะฮะที่เป็น Facebook Profile นะ มาแนะนำสินค้าเพราะอะไรเพราะว่า1 Facebook หลัก Profile เนี่ยมันเป็น Facebook ที่ น่าเชื่อถือมีตัวตนจริงๆแล้วเพื่อนเนี่ยก็จะประมาณ 3,000 4,000 หรือบาบาก็ว่าไปซึ่งคิดดูดิถ้าสมมุติคนมาดูคุณนะเอาซักแบบ คือยังไงคนมันเห็นอยู่แล้วล่ะเพราะคุณโพสใช่ป่ะ เพื่อนคุณก็เห็นอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเอาคนซื้อเนี่ยคนที่คลิกลิงก์เข้าไปเนี่ย ขอสักประมาณ 5% 10% ของ 4,000 แล้วคุณพยายามลงแบบอาจจะวันละครั้งหรืออะไรก็ได้ที่ไม่ให้เกิดความน่ารำคาญอะไรเงี้ยแต่คุณลงแล้วคนเขาเกิดเข้ามาคลิกและซื้อคุณเนี่ยคุณ happy เลยนะเพราะนั้น Facebook หลักเนี่ยโปรไฟล์เนี่ย ผมว่ามันสำคัญเหมือนกันนะที่อีกเทคนิคนึงนะครับก็อีกอันนึง Facebook ที่ผมใช้ก็คือเวลาผมไปลงเนี่ยก็จะเป็น Facebook เขาเรียกอะไร Marketplace เนาะ Marketplace นะครับตรงนี้ผมจะเล่าเรื่องขำๆให้ฟังก็คือผมลงจักรยานครั้งที่แล้วใช่ป่ะครั้งที่แล้วแล้วคราวนี้ลง Marketplace ด้วยละแล้วมีคนมาทักจริง <laughs> มีคนมาทักจริงว่าฉันสนใจเนี่ย ตัวซิลอัพหรืออะไรเนี่ยจักรยานเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมีคนมาทักจริงว่าฉันสนใจสินค้าที่นี้นะผมเลยตอบว่าโอเคคุณก็ไปซื้อใน Lazada ได้เลยครับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะแชร์เทคนิคประมาณนี้นะไว้ไปปรับจูนกันเองนะอย่าลืมกด ติดตามผมนะครับพร้อมเทคนิคดีๆนะครับมีอะไรสอบถามก็มาคอมเมนต์กันได้นะผมยินดีตอบนะครับแล้วก็ EP ต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการสอนสร้างบล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงถ้าชอบกันก็ลองทักเข้ามากันนะครับว่าอยากสร้างบล็อกเป็นเพราะว่าบล็อกเดี๋ยวนี้บล็อกฟรีเยอะแยะบล็อกก็คือคล้ายๆเว็บไซต์เนอะเวลาลงสินค้านะครับโอเคสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ